สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับพบกันอีกแล้วที่ MitsuAutohaus ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Triton Sport นะครับตัว จี แอล เอส ตัวใหม่นะครับผม อ่าเรามาดูว่ามันแตกต่างหรือเพิ่มเติมจากตัวเก่าประมาณไหนยังไงบ้างบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีดำแต่ง แต่งออฟโรดแนวดุๆเลยครับอาจจะแบบฉีกแนวอีกแบบนะครับสำหรับคนอ่าต้องการแบบไม่ต้องแต่ง มากอะไรมากเขาเรียกอะไรเพิ่มเติมอะไรมากนะครับเอาแค่พอดีพอดีคันนี้เป็นต้นต้นแบบได้เลยนะจ๊ะ ครับผมเราพามาชมอย่างแรกเลยอย่างแรกก็จะเป็นราวหลังคาข้างบนนะครับผม ขึ้นจากบนลงล่าง <laughs> นะครับราวหลังคาตรงนี้เป็นราวหลังคานะครับนี่เลย ของตัว Triton Sport นะครับ แล้วก็จะเป็นข้างๆนี่เลยกระจกข้างตัวนี้สีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะจ๊ะมีคิ้วกันสาดข้างนะครับผมแถมให้แล้วก็ฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม นะครับหกสิบ แปดสิบ ตามที่ลูกค้าสั่งได้เลย นะครับ นี่เลยข้างหน้าเป็นโลโก้ Triton Sport สีแดงนะครับตัดกับรถสีดำนะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้สีดำมาจากโรงงานนะครับเพิ่มเติมคิ้วตัว C ให้นะครับแล้วก็ครอบ ครอบไฟหน้า ดำเงาให้นะครับผมนี่เลยนี่ จะเพิ่มเติมครอบไฟหน้าให้นะครับผม แล้วก็ตัวมันจะมีไฟตัดหมอกที่ผมแถมให้แล้วก็ตัว C ตัว C ตัวนี้ครับจะแถมให้พิเศษ แล้วก็ขออนุญาตถอยหลังสองเก้านี่ ตัวนี้จะมีกันชนหน้านะครับหูแดงมีไฟ daylight นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าจะมันสวยประมาณไหนนะครับคันนี้ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นยางมันเตอร์ เอ ที สาม นะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบล้อใหญ่ ชอบยางเท่ๆประมาณนี้นะครับผมนี่เลย คาดด้วยสติกเกอร์ไททันนะครับผม สีเทา มันจะตัดกับรถสีดำมากครับดูผมดูมุมไกลให้นะครับ นี่เลยนี่ฮะ แสงสวยมากครับตอนนี้ ด้านหลังอ้าลืมซุ้มล้อนะครับจะมีซุ้มล้อสปอร์ตให้ อ่าจะดูดูดำเงานะครับก็จะดูแบบ ดูแบบดูเท่ขึ้นมาเลยฮะดูฮะนี่เลยนี่ อ่ะ แล้วคราวนี้จะเป็นมือจับตรงเนี้ย อ่ามาจากโรงงานเลยสีดำทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือจับให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำตัดแดงเป็นโลโก้ Triton Sport สีแดงให้นะจ๊ะ ภายใน ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะจ๊ะนี่เลย ภายในเบาะหนังนะครับผม นี่เป็นเกียร์โต้นะครับนี่ภายในประมาณนี้ โอ้แสงสวยมาก <laughs> แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็นี่ก็จะเป็นเพิ่มเติมคือ Wi-Fi Charger นะครับก็จะชาร์จโทรศัพท์เลยตรงนี้ได้เดี๋ยว อ่าส่งมอบเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีนึงนะจ๊ะมีกล้องหน้าให้ด้วยคันนี้ นะครับ นี่อันนี้ราวหลังคา ส่วนนี้จะเป็น roll bar Outlander นะครับข้างหลังนี่ แล้วก็สติกเกอร์ตอนนี้จะมี ครอบฝาน้ำมันดำเงา คันนี้เน้นดำเงานะครับผม ดูฮะเงาวิ้งเงาวิ้ง อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็น ครอบไฟท้ายนะครับผม ส่วนกันชนท้ายจะเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมนี่เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีกล้องท้าย ตรงตรงด้ามมือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมาจากโรงงานอีกเลยอีกแล้วนะครับขอโทษทีนะครับ อ่านี่ด้านหลังมุมด้านหลัง บันไดข้างครับโอเคลืมก็จะเป็นสีดำเลยเพราะลูกค้าอยากได้สีดำมาจากโรงงานก็ทางมิตซูเราก็จัดให้เลยนะครับผม